ทุกคนก็สวยในแบบ ตัวเองนะคะ นัดก็สวยในแบบของนัดเห็นไหม ถึงนัดจะรูปร่างไม่ดี แต่นัดก็มีส่วนดีก็คือ ทำให้คนหัวเราะ เป็นคนตลก เป็นคนเฮฮา เป็นคนเขาบอกว่านั่นแหละเป็นคนจริงใจ เพื่อนเพื่อนนะบอก อืม <laughs> ฟันตรงนี้มันเกไปหน่อยอ่ะ <laughs> อืม ใช่แล้วทุกคนต้องหาข้อดีของตัวเองออกมาถึงจะมีดีในแบบเหมือนที่นัดเป็นนะคะ อืม ไม่ใช่นัดจะบอกว่านัดดี <laughs> แต่ว่านัดก็มีความสุขแล้ว มีคนชอบนัดติดตามนัดก็ขอบคุณมากที่ติดตาม ไม่ว่าจะเป็นทางเกม ทาง YouTube นัดก็ดีใจมากแล้วที่มาดูนัด อืม ค่ะ หาตัวเองให้เจอ มีความสุข เป็นตัวของแบบตัวเองก็ดีแล้วค่ะ